ปีละครั้ง แต่นะแต่ยังหายอดไม่ได้ผมก็ยังไม่มีเวลาที่จะไปถามมันว่าได้เท่าไหร่
สวัสดีครับ ผมอยู่ที่งานประจำปีรับบัวหลวงพ่อโตนะครับ ประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ
เฮ้ย เออ
ของเดือนตุลาคม
ตาก็อย่าไปดูหูก็อย่าไปฟัง
ช่วงออกพรรษา
หัดใจเราทั้งมัน
ด้านนอกของโบสถ์
ก็อย่าไปรู้อย่าไปดูอย่าไปเห็น
ที่เก็บ องค์หลวงพ่อโต
ไม่ต้องมอง
จัดได้สวยงามมากครับ
เออไม่เป็นไร
มีผู้คนเข้ามาชมมาทำบุญตลอดเวลา
เอาเท่าที่พอเรารู้ได้ แต่ไหว้หลวงพ่อโตนี่ดอกไม้ธูปเทียนชุดละยี่สิบรวยขอให้รวยครับ
ตรงนี้อีกจุดที่มาจุดเทียนปล่อยลงน้ำวน
ปฏิทินใส่ตรงนี้
ตาม
กฐินพระราชทานใส่ตรงนี้
ปีเกิดสิบสองราศี รูปทรงก็ทำเป็นกระทงลอยน้ำได้
แต่เดินมาของเราอยู่จังหวัด หาปริญญาธรรมเก้าประโยคเอาไว้ทั้งสองรูปเลย เพื่อจะได้มาชี้แจงแสดงธรรม ให้ร่วมบุญในงานประเพณีรับบัวหนึ่งเดียวในโลกแห่งเดียวในประเทศไทย ไม่รู้หลวงพ่อท่านติดภารกิจอันใดหรือเปล่าถ้าไม่ติดก็นิมนต์นะทั้งสองรูป เรามีสอบด้วยเหรอ อ๋อ ออกไป งั้นไม่ต้องพูดแล้ว แน่ไม่มา แน่
ทางเข้าโบสถ์
ไปอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าขายสินค้าอยู่ภายในวัด
ที่จะไปสักการะบูชาหลวงพ่อ จัดเต็มไปด้วยดอกไม้มากมายเลยครับ
แต่มีตั้งแต่ร้าน นะครับป้าแมวป๋าหมู สอทอสมพรศรีวิไลมีเครื่องดื่มเย็นๆบริการหน้าศาลเจ้าพ่อบางพลี ร้านลูกสาวป้าอ้วนลูกหลานป้าอ้วนขายอาหารตามสั่ง อยู่ที่หน้าศาลเจ้าพ่อบางพลี และก็ยังมีร้านขายตรงนั้นไปเยอะเลย
ก่อนเข้าด้านใน ก็ฝากรองเท้าด้วยนะครับ
หนุนกันมาแรงก็มีมาแรงทอดอร่อย
รับประกันไม่หายแน่นอน มีบัตรนัมเบอร์เอาไว้
มาร่วมกัน หนึ่งร้อยบาทนะปฏิทิน แต่ปีหน้าปีหกเจ็ดใส่ตู้เซฟ แล้วเป็นนั้นเนื้อบุญเรื่องเรียน เพราะว่าไปอยู่ที่ไหน อยู่
เข้ามาด้านในแล้วนะครับ ก็จะบอกความรู้สักหน่อยนะครับ ชื่อเดิมวัดพระพลาชัยชนะสงคราม วัดใหญ่หรือวัดหลวงพ่อโต ตามโบราณจารึก ทางประวัติศาสตร์ ตั้งแต่ครั้งโบราณที่กล่าวไว้ สร้างขึ้นสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราช หลังจากเสียกรุงศรีอยุธยาถึงสองครั้งในปี พ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยสิบสอง และ สองพันสามร้อยสิบ
เพราะว่าท่านนั้นมีสติมีปัญญาดี พร้อมที่จะบรรยายทำให้
จะพาเข้าไปดูองค์หลวงพ่อโตนะครับ มากราบไหว้ปิดทองได้ทุกวันนะครับ หลวงพ่อโตความกว้างก็สามศอกหนึ่งคืบ วัสดุทองสำริดปิดทอง ปางมารวิชัยศิลปะสุโขทัย ที่จะนำไปแห่ขบวนทางเรือนะครับ ดอกบัวพ่อค้าแม่ค้าจัดแบบสวยงาม วางขายเต็มทุกที่ มีราคาตั้งแต่ สามสิบ จนถึง แปดสิบ บาทต่อหนึ่งกรัมเลยครับ ในวัดตอนนี้คนมาเยอะมากเลยครับ เตรียมโยนบัว เรือก็มากันเยอะครับ เรือมีหลายรูปแบบเลยครับ มาโชว์กัน
ตรงนี้กฐินมันไม่เกี่ยวกับปฏิทินนะตรงนี้กฐินมันไม่เกี่ยวกับปฏิทินให้ใส่ตู้นี้แล้วรับเหรียญใส่ตู้โน้นรับปฏิทิน หนึ่งกองหนึ่งร้อยหกสิบบาทต่อตรงนี้กฐินมันไม่เกี่ยวกับปฏิทินนะตรงนี้กฐินมันไม่เกี่ยวกับปฏิทินให้ใส่ตู้นี้แล้วรับเหรียญใส่ตู้โน้นรับปฏิทิน
ดอกบัวพ่อค้าแม่ค้าจัดแบบสวยงาม วางขายเต็มทุกที่ มีราคาตั้งแต่ สามสิบ จนถึง แปดสิบ บาทต่อหนึ่งกรัมเลยครับ ในวัดตอนนี้คนมาเยอะมากเลยครับ เตรียมโยนบัว เรือก็มากันเยอะครับ เรือมีหลายรูปแบบเลยครับ มาโชว์กัน
หนึ่งกองหนึ่งร้อยหกสิบบาทต่อ
โยนอย่างเดียวเดี๋ยวให้ดูมันเลยนะเดี๋ยวดูว่าเป็นสวยเลยนะเตรียมมือถือถ่ายเถอะ
นะครับก็ขอโมทนาฝั่งนี้ระยิบระยับเลยศูนย์แสดงศิลปวัฒนธรรม ตลาดโบราณบางพลีเทศบาลตำบลบางพลีโอ้ยมากัน ไม่ฟ้าบัวดินเลยนะเออวันนี้กับป้าแจ๋วขายอะไรตลาดริมน้ำบางพลี ฝั่งนี้ก็โอ้ติดตลาดจะลืมอุดหนุนด้วยนะเรายืนอยู่หน้าร้านไหนก็ มีเตรียมจะค่าจะกินด้านไหนไม่โอ้ เตรียมดูแลสนับสนุน นะครับ คนละตันมีแบงค์คนละตันมีทองคนละตัน นะครับฝันดีมั่งมีสีสุขนะครับขอโมทนานี่ก็มองเห็นเจดีย์วัดบางพลีใหญ่กลางแล้ว ครับนี่ก็จะผ่านเทศบาลตำบลบางพลีผ่านที่ว่าการอำเภอบางพลีแล้วแก้วเดียว กินแล้วจะได้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยหมดเคราะห์เสนียดจันไรไล่ภูตผีปีศาจไล่ความยากจน จะได้ไม่ถูกหลอกนะจะได้เป็นหนี้ทางออนไลน์จะได้ไม่ถูกเขาหลอก นะหลายคนรู้ว่าเขาหลอกเต็มใจให้หลอกนะครับเพราะนั้นถ้าอยากจะได้ต้องไปที่วัด อยากจะได้ปฏิทินหลวงพ่อโตปฏิทินเทวดาโยนให้บรรดา อาสองฝั่งด้วยนะครับดอกบัวไปคนละดอกดอกละล้านดอกละล้านเอาไปเป็นโอสถ กำหนดเป็นยาจะได้ไม่เจ็บไม่จนไม่ทุนเอ๋ย อาสาธุนี่นะครับมากันสวยสดงดงามเหลือเกิน ต่างถิ่นก็มามาแถวนี้ก็เยอะนะครับเหนือใต้ตะวันออกตกมาเขมรพม่ารามัน ทั้งคนไทยนะครับนี้เหมือนในยุคก่อนเลยชาวไทยชาวลาว ทำมาค้าขายเราไม่ต้องไปทำงานอิสราเอลหรอกทำที่สมุทรปราการก็รวยแล้ว ให้มีเงินเกินใช้นะครับตรงนี้เอามามามาสาธุโหเทวดาโยนดอกบัวให้กับชุมชน เอาไปคนละดอกก็ไปคนละดอกก็ไปเป็นโอนตัวตโยนให้ไปไกลๆใครได้ถือว่าโชคดี ให้มั่งมีสีสุขไม่อยู่ร้อนนอนทุกข์มั่งมีสีสุขไม่อยู่ร้อนนอนทุกข์ วันนี้เรามาสนุกสนานมาร่วมงานยิ่งใหญ่ไพศาลไม่เจ็บไม่จน หลับได้หลายหมื่นตื่นได้หลายแสนศาลเจ้าพ่อไกร
พิธีโยนบัวเสร็จแล้ว แต่งานยังมีของขายยังมีเครื่องเล่นอยู่อีกนะครับ ถึง สามสิบ ตุลาคม